มาไม่สวยเร็วๆ
อ้าย
อุ้ย
นี่คือวิวสวยมากนะคะ
เออแมนวิวสวยวิวสูง แล้วก็เหนื่อยมากค่ะ
ใช่ค่ะ เดินมากี่ชั่วโมงแล้วนี่
สามปีแล้วมั้งพวกเราตั้งแต่เริ่มหลงทางมา
โอ้ยแดดดีไปเนี่ย
ตอนนี้กี่โมง
เพิ่งนาฬิกาดูคนสวย
บ่ายโมงแล้ว บ่ายโมงแล้ว
มาตั้งแต่สิบเอ็ดโมง
จะบ่ายบ่ายโมงสามสิบสี่สิบแล้ว
มาแต่สิบเอ็ดโมง
อ่า
โอ้สิบสองโมงแล้วก็เนี่ย
ใช่ไป
อืมไปเดิน
ไปเดิน
กองทัพเดินไปข้างหน้าว่าถอยหลังวะ
บางหนึ่งถอยแล้วบางหนึ่งมาไหวให้เกียร์ถอยหนึ่งหันเกือบตาย
โอ้ยเอวเขาว่ามันสิหลุด
ฮู้ฮู
หยาดเอาน้ำมั้นทำไม
咁啊兩個鐘，咁我咪教個
คนสวย คนสวย มองหน่อย
水
สวย
啊水，
สวย
สวยเอ๊ะ
อืมมองมองมองฮัลโหล
เห็นเธอคนนู้
ฮัลโหล วันนี้แดดออก
Hello，
ไป
แล้วทีนี้นะ
ไปเดินค่ะ
嗰度又有個打卡位啊，
โอ้ก็ตัวจงแรงเหรอ
係啊。
หินที่ยังว่านี่
หินอะไร
ก่อนบักใหญ่แต่คืออหย่างนี่
แล้วแล้วมาเจอหินศิลาแรงนะจ๊ะ
เนี่ยบ้านนี้ดอกไม้ไปทางไหน
อืมแม่นแม่นตรงนี้สิงาม